กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับโอ้โหหน้าอะไร อยู่โอ้นั่งไม่ได้อยู่กับช่อง OVER TD นะครับ คนมองทุกคนวันนี้ผมก็จะมา คนมารอดูว่าเขาจะมองผมไหม มองเต็มๆมาทุกคนครับผมก็จะมาอันนี้คือผมถ่ายคนเดียวนะครับไอสุดาก้าก็ไม่อยู่นะไม่มีใครอยู่สักคนนะไอดาก็ไม่ว่างอะไรฮะไม่ว่างทั้งวันนะไม่รู้มันทำอะไรนะฮะผมก็ จะมา ถ่ายกันว่าปีนี้นะฮะนะในปีนี้ทั้งหมดที่ผมแกล้งมาผมก็แกล้งไม่เยอะหรอกครับผม ไอโบมา ปัง ผมก็จะให้ดูกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างฮะไปดูกันเลยนะฮะ เริ่มจาก น้ำบัวระเพชรทุกคน นี่นะฮะ แก้วอันนี้นะทุกคนนะมันคือแก้วตัวนี้นะฮะนะ เข็มฉีดยามหาปลัยนะฮะ ที่เอาไว้ฉีด นะครับ ยาสระผมที่แกงไอโซดานะฮะ ก็คือตัวนี้นะฮะตอนอยู่ในคลิปนั้นมันจะเป็นสีเข้มกว่านี้นะฮะคือผมหาไม่เจอนะผมเอาทิ้งไปแล้วนะก็เอาไอ้สีเขียวนี่มานะฮะ อันต่อไปแมงมุมนะฮะ อยู่สูงสุดเลยไปเอามาครับ เหลือแค่นี้นะแมงมุม คือซากที่เหลือของแมงมุมนะฮะเหลือแค่นี้นะ คลิปนี้ก็ผมไว้แค่นี้ก่อนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับผมด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับผมเจอกันนะผม วู้ นั่งทำคลิปคนเดียวเหงาชิบหาย